เอาลครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่ผมมันบอดน,นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันนะครับแต่ว่าวันนี้มาเป็นมดที่มีชื่อว่า Monday Night Madness นะครับเป็นหนึ่งในมดที่เอาใจสาวกเหล่า Madness Combat นะฮะเพราะว่าเขาได้เอาตัวละครของ Madness Combat เนี่ยมาดัดแปลงในเกม Friday Night Funkin' เกือบทั้งหมดเลยนะ,ะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาเล่นวีคที่6ให้ดูนะครับซึ่งวีคที่6เนี่ยเขาได้ใส่มาเป็นตัวละครที่มีชื่อว่า The u l t i t e r นะฮะ ก็น่าสนใจมากๆนะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับอย่าลืมกด like ไลค์เป็นกำลังใจให้กับพีด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกดตัปก,กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับมาถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าสตรอรีร่หมดกันเลยครับผมแล้วก็เนี่ยครับทุกวีคมันจะเปลี่ยนไปหมดแล้วนะ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววีคที่6นะ่าสนใจมากๆนะเดี๋ยวพีจะเล่นระดับแฮสนะครับเป็นวีคของเซนไปนะที่เขาได้ทำการอัปเดตมาภายในวันนี้เองนะครับก็เดี๋ยวจะพาเราไปเจอกับออดิเตอร์นะฮะมา พี่ว่าตัวละครเขาเท่ดีนะชอบชอบ 2> 3, 2, 1, 1> เอ้ยดูดิ<อ> <laughs> เป็นเพลงเซนไปนะครับเข้าใจทำฉากทำตัวละครทำอะไรมากมากเลยนะชอบชอบถือดาบน้วย ว่ามาให้ดูให้หายคิดถึงแมเด็ตคอมแบทกันเนะก็เอาใจสวาวแมเด็ตคอมแบทสำหรับคนที่ชอบตัวดิออติเตอร์นะฮะได้เห็นดิออติเตอร์เข้ามาในตัวเกมนะออติเตอร์กลายเป็นเซนไฟมาแล้วเนะ <laughs> ่อสู้กันระหว่างแฮงกับออเดิเตอร์นะเอ่อเอ่อว่าเสียงเสร็จไปก็เข้าดูกับตัวละครออเดิเตอร์ดีเนีย,ยน่ารักอะมะ ัวละครเท่ดิเฮ้ย <laughs> มีเปลี่ยนร่างสองเด้อพี่เพิ่งรู <laughs> ้เอาตัวใหญ่ขึ้น <laughs> เอ้ยทำดีทำดีำดเอ้ยอยากรู้เลยว่าตัวสุดท้ายจะเป็นไงไอคอนนี้ทำดีเลยเอาแล้วผู้ชมหยกยระเดนวมหนีไปหมดแล้วใช่ไหมเอ๊ะ มทอพ่พี่ชอบมากๆนะฮะเพลงออริจิโน่ตะบอนนี้น่าสนใจมากๆเลยเนะี่ย

ฟังก็ถือว่าฟังเพลิน,นๆนะทำไมตอนสุดท้ายกลายเป็นนิกกี้ไปเอ้ยตัวกรันโดนฆ่าโหดจังเลยไอ้นิกกี้แบบสเก็ดเลตันนี่นะแหมเอเอแต่เข้าใจทำเลย me ถือว่าจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวีคที่6นะฮะของ Mod Monday Night Madness นะครับ ก็เพลินๆไปนะฮะถือว่าได้ฟังเพลงได้เห็นตัวละครที่แปลกๆใหม่ๆนะน่ารักมากๆเลยนะเออเขาก็จะทำนะสำหรับมดนี้นะมันเดไนแม a เด็ค c อมแบทที่เอาตัวละครของแม n เด็คคอมแบทมาใส่ในแต่ละวีกนะฮะก็ถ้าเกิดน้องๆอยากเห็นวีกอื่นๆนะับ,อย,บ,ๆๆะบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะฮะยังไงพี่จะหาเวลามาทําให้ครบทุกวีกนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พลนมอนบอลนะฮะสำหรับคลิปนี้พี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะแล้วอย่างไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาาพด้ยนะบครั